ก็ความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระธรรมพร้อมทั้งพระสงฆ์ ขอ เจริญพร อรุณสวัสดิ์ ธรรมะรับอรุณจากวัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็ เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ ภาษากลางเรียกว่าเดือนอ้าย แรม 14 ค่ำ หรือทางเหนือเรียกว่าเดือน 3 แรม 14 ค่ำหรือเดือน 3 ดับ มาถึง ก็เป็นวันพระ ถือว่าพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเดือนใหม่ สำหรับจันทรคติการ อย่างไรก็ตามวันนี้ก็จะฝากข้อคิดแนวทางธรรม ให้สมกับคำว่าวันธรรมสวนะ คือวันฟังธรรม ข้อคิดที่จะพูดในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการ เตรียมตัวก่อนตาย เตรียมตัวก่อนตาย คนเราไม่มีใครที่ไม่ตาย เมื่อเกิดมาแล้วก็มีแก่ มีเจ็บ มีตายเหมือนกันทุกรูปทุกนาม ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนแม้แต่สรรพสิ่งต่างๆอยู่ภายใต้อำนาจของคำว่าพระไตรลักษณ์ คือลักษณะที่เสมอกันแก่สังขารทั้งปวงได้แก่อนิจจัง ทุกขังอนัตตา เป็นสิ่งที่แน่นอน ว่าอนิจจังก็คือไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกขังก็คือทนอยู่ไม่ได้ อนัตตาก็คือ บังคับไม่ได้ พูดตามภาษาเราฟังง่ายๆทีนี้มาพูดถึงว่าเมื่อเรารู้ว่าต้องมีคำว่า เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแก่เจ็บตาย ความเกิดมีความแก่ก็มี ความแก่มีความตายก็มี เมื่อความตายมีความเกิดก็มีอีก ความเกิดนี่คือ เราอาศัย ตัณหาทั้งสามกามตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหา เป็นตัวการตัวเหตุที่ทำให้เราจะต้องเกิดนะถ้าหากเราไม่อยากเกิด เราก็ต้องไปทำลาย ซึ่งตัณหาทั้งสาม ออกไปก่อน เหมือนที่พระพุทธองค์ ได้ทรงตรัสรู้อนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณ วันเพ็ญเดือนหกใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ฝั่งทิศตะวันตกของแม่น้ำเนรัญชลา พระองค์ก็ได้พบเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ก็คือตัณหาที่เรียกกันว่าสมุทัย เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ไปทำลายเสียซึ่งตัณหา โดยอาศัยมรรคทั้ง8ประการ ย่อลงได้แก่ศีลสมาธิปัญญา เป็นเครื่องกำจัดเสียซึ่งกิเลสตัณหา เมื่อกำจัดกิเลสตัณหาได้ความ เกิดอีกก็ไม่มีเพราะเหตุแห่งการเกิดแห่งการสร้างทุกข์นั้นไม่มีแล้ว จึงหมดพ้นจากคำว่าเกิดแล้วก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเพราะความแก่ความเจ็บความตาย อาศัยความเกิดจึงมี เมื่อความเกิดไม่มีความแก่ก็ไม่มีความเจ็บก็ไม่มีความตายก็ไม่มี แต่ในเมื่อเรา ยังจะต้องเกิดอีก เพราะเรายังเป็นปุถุชน แต่เราก่อนที่เราจะตาย ให้เตรียมตัวไว้ว่าเราจะไปเกิดที่ไหน พระพุทธองค์ ได้ทรงตรัส วิธีการ สร้างหนทางไปสู่ ภพหน้าไว้แล้ว ว่าการกระทำอย่างนี้ จะไปเกิดในภพอย่างนั้น การกระทำอย่างนี้เกิดในภพอย่างนั้น อย่าเชื่อว่าเรา เป็นคน โลภโมโทสัน ชอบลักชอบขโมยผิดศีลข้อที่สองชอบโกงคนอื่น นี่เรากำลังสร้างหนทางไปสู่เปรตและอสุรกายเป็นต้น ฉะนั้นทั้งสองประการนี้ คือความเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็เราก็ต้องเตรียมตัวว่าสิ่งสองสิ่งที่จะนำเราไปก็คือความดีกับความชั่ว สองประการนี้ที่จะพาเราไป ถ้าเราสร้างความดีความดีก็จะพาไป ถ้าสร้างความไม่ดีความไม่ดีก็จะพาไป แต่ไปคนละทางนะ ไปคนละทางถ้าสร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศล บุญกุศลนั้นก็จะพาเราไป สู่สุคติภูมิ ภูมิที่เป็นสุข แต่ถ้าเราสร้างบาปสร้างอกุศล บาปอกุศลนั้นก็จะพาเราไปในทุกขติภูมิ ภูมิที่เป็นทุกข์ ฉะนั้นก่อนที่เราจะตายจากโลกนี้ไปจริงๆเราก็จงสร้าง บุญสร้างความดีเอาไว้ คนที่มีปัญญาเขาจะให้ทาน เขาจะรักษาศีล จะภาวนา แต่คนที่ไม่มีปัญญาเขาจะไม่ให้ทาน เขาจะไม่รักษาศีล เขาจะไม่ภาวนา ไม่สร้างความดี ฉะนั้นเราต้องการที่จะไปสู่ภพที่ดี ภูมิที่ดี ก็จงให้มีทานศีลภาวนาเถิด แต่คนที่ไม่มีทานศีลภาวนา ก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้ทานศีลภาวนาให้เกิดขึ้นแก่ตนเองเถิด อันนี้เป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา ก็ขอฝากเป็นธรรมะรับอรุณในเช้าวันนี้เพียงเท่านี้ว่าให้เราเตรียมตัวก่อนตาย ถ้าเตรียมไว้ดีแล้วเราก็ไปสู่ที่ดี ถ้าเตรียมไว้ไม่ดีก็ไปสู่ที่ไม่ดี ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดแก่ท่านสาธุชนโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ